สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วจ้าได้เวลาเข้าครัวอีกแล้ว เอ้ยมื้อนี้ก็จะ พามาอบขนมจ้ะขนมเขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้ว แค่เฮาเอามาอบแล้วก็มาแต่งหน้าเอาเนาะจ้า มื้อนี้ง่ายๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นขนมปัง เอ้ยขนมจ้ะมันมีไส้ครีมอยู่ข้างในเนาะ ลักษณะมันก็จะเป็นขึ้นในรูปนี่แหละ ก็ก็จะเอาแกะเข้าอบแล้ว ตามนี่เลยจ้ะสิบแปดนาทีไฟร้อยเก้าสิบองศาเนาะ มีสี่ชิ้นในนี่ เขาจะเอาเข้าอบ มื้อนี้ซื้อแบบสำเร็จจ้ะ เอามาไว้อบให้ฝรั่งน้อยกินหลังเลิกเรียนมาเนาะก้อยก็จะไปทำงานจ้ะ จ้าเดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันจ้าเดี๋ยวเรามา สุกแล้วเราเอาออกมาแต่งหน้ากัน <laughs> นี่เนาะจ้าทุกคนหน้าตาของขนมที่ก้อยให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะแล้วก็จะเอาเข้าอบจ้า จ้าทุกคนขนมที่เอาเข้าอบเมื่อกี้นะจ้ามันก็สุกแล้วจ้าสุกแล้วเหลืองแบบนี้เลย จ้าแล้วก็ก็จะพักไว้ให้มันเย็นแล้วเรามา แต่งหน้ากันจ้า ข้างล่าง เป็นแบบนี้ ข้างในมีใส่ครีมเนาะ จ้าเดี๋ยวเรามาพักไว้ให้มันเย็นแล้วเรามาแต่งหน้ากันจ้า จ้าทุกคนขนมเราก็เย็นแล้วเนาะก็จะมาเฮ็ดน้ำตาลแต่งหน้าจ้าน้ำตาลก็ใส่เป็นน้ำตาลไอซิ่งเนาะ กับน้ำร้อนจ้า จ้ะขนมของเราก็เย็นแล้วเนาะ เออ ขนมนี่สามารถใส่ใส่ครีมก็ได้จ้ะครีมที่วิปปิ้งครีมเนาะเราก็ผ่าออก แล้วก็เอาครีมใส่ แต่ว่า ครั้งนี้ก็จะบ่ใส่ครีมจ้ะ จะเฮ็ดแบบนี้เลยบ่ใส่อิหยังเพิ่ม ก็จะเอานี่แต่งหน้า ขนมอันนี้ง่ายๆจ้ะแกะออกอบแล้วก็เอามา แต่งหน้าด้วยน้ำตาลแล้วก็ พร้อมกินเลยจ้ะบ่มีหยังวุ่นวายเนาะ เพราะว่าเขาเฮ็ดสำเร็จมาให้เราหมดแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ก็จะบ่ใส่น้ำตาลเพราะว่าก้อยกินเองก็บ่มักบ่มักน้ำตาลอันนี้จ้ะ โอ้โห นี่ก็เกล็ดน้ำตาลคือเอาเกล็ดน้ำตาลสีเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ บ่มีหยังวุ่นวายเลยคลิปนี้ จ้าทุกคน Fastelavnsboller หรือว่าขนมอันนี้ก้อยก็เสร็จแล้วเนาะจ้าก้อยก็ขอจบจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นำด้วยจ้าขอบคุณจ้า